เทรลเลอร์พ่นยาทุเรียนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 2,000 ลิตรนะครับ ใส่ถัง1,000 ลิตรได้ 2 ถังนะ ตัวนี้จับคู่กับปั๊ม ตาเพชรตอกิตินะครับ เป็นขนาดนิ้ว2นะฮะ สายพาน3เส้นนะครับ ตัวนี้ ลากไปส่ง ลูกค้าเขาคิชกูฏนะครับ ตัว 2,000 ลิตรเนี่ยเราจะอัพสเปคยางไปให้ด้วยนะครับ ยางจะเป็น 225/75 นะครับ ขอบ 15 ยางใหม่ ส่วนดุมเราเป็นดุมขนาดใหญ่ครับ ใช้ลืมนะฮะ รับประกันตลอดชีพนะครับดุม ตัวนี้ทดสอบไปแล้วฮะ ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไปเดินทาง
แต่คนนี้เปล่าที่อาไปส่งเมื่อไวๆเนี่ยที่มีบ่อน้ำใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม บ้านเคยไปส่ง สมัยก่อน โอ้แผลไหม เต็มหน้ารถเลย
พร้อมเดินทางครับ